อ่ะมานะครับ สวัสดีครับผมเฮียตี๋จัดให้นะจากร้าน ที เอส Big Bike นะครับวันนี้นะพบกับ
สวัสดีครับผม
รถที่อยู่ข้างหน้าอ้าว
เอา
อ้าวสวัสดีกันเลย
เอาสวัสดีครับผมนกจัดไปครับมือขวาของเฮียตีจัดให้
รถที่อยู่ อ้าว
เอาเอาเฮียเชิญ
ยังไม่เสร็จอ่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
พูดอะไรแย่ หลังจากที่ ห่างหายกันไปหลายวัน
ใช่ ไม่ได้รีวิวเลยหลายวัน
ไม่ได้รีวิวเลย
ไม่ได้รีวิวเลย
แล้วที่สำคัญนะ โอ้โหเสียเส้นไปแล้วเนี่ยผมอะ
ทำไมอ่ะ
หลังเสียแล้ว
อ๋อหลังเสียแล้ว
เมื่อวาน
ก็
ไปเข้าอุโมงค์นี่มา เอ็ม อาร์ ไอ
เอ็ม อาร์ ไอ เหมือนเหมือนเหมือนอุโมงค์ตรงบางเขนไหมเหมือนมอเกษตรไม่เหมือน
นะ ไม่เหมือนไม่เหมือน อ่ะแค่ไป ผลปรากฏว่า
อ่ะ
หมอนรองกระดูกช่องหนึ่งนะ
ครับผม
มันจะมีเขาเรียกว่าไขข้อกระดูกกันนะ น้ำไม่มี
น้ำไม่มี
มันแห้งไปแล้วข้อหนึ่ง
คือใช้งานหนักอ่ะเอาง่ายๆ
อ่า มันทำให้กระดูกเบียดกันจนเจ็บ นะก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยพักรักษาตัวไป
ใช่
นะอ้าววันนี้มาคุยเรื่องรถนะ
อืม
ที่อยู่ข้างหน้าผมสี่คันนี้นะฮะคาวาซากิสามคันนะเป็นที่ต้องการของ เพื่อนๆหลายๆคนอยู่ตอนนี้
กลุ่มวัยรุ่นและในท้องตลาดผมบอกเลย
นะ แล้วก็ ต่อกันด้วยทัวริงอีกหนึ่งคันนะ นะเดี๋ยวมาไล่ตั้งแต่คันแรกนะฮะ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จากไหนครับเนี่ย มาดูรถนะฮะ รถร้านนี้สวยฮะ ฮะ สวยนะ <laughs> หาไหม เอามา คาวาซากินะ Z พัน เอ บี เอส ปี สองพันสิบหก ตัว slipper clutch ฝาดำนะเว้ยเฮ้ย
ครับ
นะ ตัวนี้มาพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งก็ไม่ได้เยอะแยะมากมาย
ไม่ไม่เยอะมากมาย
นะจะมีการ์ดหม้อน้ำมีกันล้มมีชิวหน้าแต่งกระจกปลายแฮนด์ นะแล้วก็ที่สำคัญท่อมิ้วคู่
ออกคู่เลย
ท่อคู่ตัวนี้แม่ง เบิกใหม่นะ สามหมื่นแปด
โอ้ย
นี่มันท่อคู่นะเว้ยเฮ้ย Z พันนี่แม่งต้องได้อารมณ์ท่อคู่นะ
ใช่ใช่ใช่
นะรถแม่งจะได้ดูแบบว่าเต็มบึกบึนอะ
ดูเต็ม
สภาพรถโดยรวมคันนี้ถือว่าน้องๆป้ายแดง นะ น้องๆป้ายแดง ยางเยิงได้นะ
ใช่
ไม่มีล้มแปะนะ
ไม่มี
ไม่มีล้มแปะนะมีแค่นี้
ครับ
ตำหนิมีแค่นี้นะ
นี่ครับ
คุณคุณเห็นร่องรอยประสบการณ์ปะ
เห็นไหมครับ
หมากัด
พิกบูครับผม
พิษบูด
พิกบูครับตัวเบลเริ่มเลยครับ
โอ้โหแดกยันกันล้มนะเอ้า
เออแดกยันกันล้ม
มาไม้คันนี้อยู่ที่ เก้าพัน
เก้าพัน
เก้าพันห้าสิบห้า โลเว้ยเฮ้ย โอ้สุดจริงว่ะ
อืม
นะ โอ้โห
โอ้โห เสียงเครื่องยนต์แม่งดุเดือนดุดันอะ ดุดันจริงอะ
ขอเสียงหน่อย พอ
อุ้ย
พอก่อน
พระเจ้าช่วย
ไม่อยากให้ใครอวยพรเราแต่เช้า
<laughs>
นะเอานะสภาพน้องป้ายแดงขนาดนี้นะเปิดราคาโจรให้นะ
ครับผม ราคาโจรเหมือนเช่นเคย
เอาไป สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท
สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท
นะย้ำนะ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน
อืม
บาท
สภาพป้ายแดง
ตอนแรกเปิดให้ตัดหน้าเฟซแล้วไม่มีใครตัด
ไม่มี
ก่อนที่จะมาลงช่องเนี่ยผมเปิดให้ตัดหน้าเฟซทุกคัน
อ่า ก็คือแต่ยังไม่ได้ล้าง แค่นั้นเอง
อ่า แม่งมีราคาตัด
เออ ไม่ตัด
จะจะตัดไม่ตัดยึกยักยึกยักสองหกเก้าครับผม
<laughs> สอง ครับ
นะปีสิบเจ็ดนะ
ปีสิบเจ็ดด้วย
คันนี้ปีสิบเจ็ด
โอ้ย
นะ อ้าวต่อมา คาวาซากิ Z แปดร้อย ปีสองพันสิบหก ตัว limited โช้คแดง
อื
เบาะแดงถังแดง
ม
มาพร้อม ท่อ slip-on ไทเทเนียม
ไทเท
ปลายทรง เอส ซี ติดสติ๊กเกอร์
ใหม่ซาฟารี
พี่ใหม่นี่ยังต้องโดนสักทีนะผมบอกให้นะ
<laughs>
เอาสติ๊กเกอร์ไปติด
เออเอา
แบรนด์ท่ออื่นเขาซีซัวนะ
ติด ไปติดมั่วซั่วเลย
เดี๋ยวจะโดนก็ให้นะ
<laughs>
สภาพรถคันนี้นะถือว่า
ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
กิฟเลย
กิฟเลย
ไม่มีริ้วรอยไม่มีตำหนิเครื่องเครื่องนี่สวย
ครับ
นะ อุปกรณ์ตกแต่งก็เนี่ยกระจกไปแฮนด์มีท่อแล้วนะ
อืม
มีแต่ลม
อ่า
คุณดูหม้อน้ำเนี่ยหม้อน้ำนี่แม่งโคตรใสอะ
อืม
นะ จานเจอนี่โอ้โหกิฟเลยอะ
สีถังช่ำๆ
โอ้โห
สวยอะใหม่กิฟอะผมบอกเลย
ยางรถโซ่สามนะ
ลอโซ่สามครับ
ท้ายสั้นนะ ทะเบียนสวยด้วย
อืมหกสาม
มา ไมค์คันนี้ หนึ่งหมื่นสองพันโล
โอ้โหถือว่าไม่เยอะ
โอ้ พอ
โอ้โห
นะ
เมื่อกี้เหมือนใครให้รวย ที่เหมือนใครบอกว่ารวยรวย
เอาเอาอย่างนี้ คือผมเนี่ยสู้ราคาเข้ามานะสภาพแบบนี้เนี่ยพ่อค้าเดี๋ยวนี้สู้กันแสนแปดกว่าเลยนะ
อืม ใช่
สภาพนี้นะ
ครับ
แล้วก็ไปขายสองแสนกว่า
อืม
ผมเอาแค่นี้นะหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาท
หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาท
สภาพป้ายแดง
สภาพ
สด
ใหม่อ่ะ
สดจัดเลยคันนี้
อืม
นะหนึ่งแสนแปดหมื่นเอ้ยหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาท
ครับผม
ที่สำคัญฟรีดาว
ฟรีดาวด้วยคันนี้
ออกรถศูนย์บาท
อืม
นะ จัดให้นะ
ครับผม
อ้าวคันต่อมาคาวาซากิ Z แปดร้อย ปี สองพันสิบสาม จดทะเบียนปี สิบสี่
ครับ
สีดำตัดน้ำเงินสภาพรถคันนี้ถือว่า เขาเรียกว่าประมาณ ถ้าพูดถึงสภาพโดยรวมของรถนะประมาณ
อ่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบ
มีริ้วรอยตามการใช้งานบ้าง
ครับ
นะ ก็เรียกว่ามีริ้วรอยพอสมควรนะมีอ่ามีมีแปะ
อ่ะ
นะ มีแปะ มีรอยขีดข่วน รอยคาร์บอนข้างหลังเนี่ยอ่าลอก
ลอก
นะ
เสียง
ของแต่งก็พอมี
อ่ะ
ชิวหน้ากระจกปลายแฮนด์นะไล่น็อต กันล้ม อกล่างแต่ง
ครับ
ท้ายคาร์บอนนะ
ท้ายคาร์บอน
คันนี้ปี สิบสามจุดสิบสี่ ก็ อ่ะนี่กาดหม้อน้ำนะหม้อน้ำแต่ง นะ
ก็คือจะมีริ้วรอยตามการใช้งานเอาง่ายๆอ่ะ
อ่า อ่ามีมีบอกขาดหน่อยนึงอ่ะ
ก็คือ อ่ะบอกนี่นี่
นะ เอา เอาแบบนี้ก่อนฟังก่อนฟังเสียงนะ
ครับ
ผมเปิดราคานี้ให้แล้วห้ามตอบผมนะ
อ่ะ
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาท
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาท
ปีสิบสี่เฮ้ย
โอ้ย เป็นไง
ไม่หมื่นเก้า
หมื่นเก้า
พอ
โอ้โห
หนึ่งแสน
สามหมื่น
ห้าพันบาท
ห้าพันบาท
นะอ้าวคันสุดท้าย
น้องเล็กเราวันนี้
Honda นะ CB ห้าร้อย เอ็กซ์ นะ
ครับผม
Touring นะปี สองพันสิบเจ็ด อันนี้เขาเรียกว่าสีอะไร
อืม
สีมันคล้ายๆสี
ออกน้ำตาลอ่อนๆนะ
น้ำตาลน้ำ
หรือว่าโอนตินเงี้ย
สีทรายอะ
เออ สี
แต่ถ้าเป็นลายพรางหน่อยนี่แม่งพรางทะเลทรายเลยนะ
สี ใช่ใช่ใช่
นะ ตัวนี้ก็ มาพร้อม อุปกรณ์แต่งชิ้นเดียวเลยในรถก็คือปี๊บหลัง นะ นักเดินทางเขารู้กัน
รู้กันว่า
ต้องมีที่เก็บสัมภาระ
ใช
ไม่งั้นเมื่อยนะ
่ แล้วว่าทรงนี้แม่งสวยด้วย
รถก็เดิมๆนะ
อืม
ไม่ชนไม่ล้มนะมีแปะนะ มีแปะโดนสติ๊กเกอร์นิดเดียว
ครับ
นะฮะ
สติ๊กเกอร์เป็นรอยนิดเดียว
นิดเดียวนะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรกาดหม้อน้ำก็ดีนะ
อืม ดูยางเยิงโซ่สเตอร์นี่มันยังกิ๊บอยู่เลยอ่ะ
โอ้โห
ยังกิ๊บอยู่เลยอ่ะ
นะ ไมล์คันนี้อยู่ที่ เท่าไหร่ กดกดนะ สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปด
ฟังเสียงฮะ
ก็เป็นเครื่องเดินนิ่มๆ น้ำมันหมดครับผม น้ำมันหมดครับผมน้ำมันหมด น้ำมันหมด น้ำมันหมดครับผม
หมด
หมด
น้ำมันหมดแต่รับประกันเครื่องแน่นอน
น้ำมัน แต่รับประกัน แน่นอน
อันนี้น้ำมันหมด
อ่าเขย่าหน่อยให้มันลงหน่อย
อ่ะเขย่ามาเขย่ามา พอ
ไม่ได้เติมมา <laughs> ไม่ได้เติมไม่ได้เติมผมลืมเติมผมลืมเติม
โอ้โห ดูด ดูดซะ อ่ะ แม่งสายดูดตัวจริงเลยดีกว่า
<laughs>
อ่ะ แต่ก่อนนะตอนที่อยู่ร้านเก่านะ
ครับผม
เช้ามาเนี่ยนะ แม่งจะมีหมดอยู่สองอย่าง
ใช่
มีแบตหมดกับน้ำมันหมด
ใช่สองอย่าง
แม่งมีตัวดูด
แม่งเป็นตัวดูดแบต
ตัวดูดปากแหลมๆไอ้เหี้ย
<laughs>
แม่งดูดดูดน้ำมันไม่ว่าแม่งดูดแบตด้วย
ดูดแบตด้วยหมดทุกวัน
ไอ้เหี้ยมันจะ ลูกน้องผมก็บอกเว้ยลูกน้องคนเก่าผมนะไอ้ฟิล์มนะ
เออ อ่า
มันบอกพี่แม่งน่าจะมีตัวดูดย่องมาตอนประมาณสามสี่ทุ่มครับ
<laughs> ดูดแบตดูดน้ำมัน
ไหนไหนไหนถ้าถ้าดูดถ้าดูด <laughs> นะเอ้านะสนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์
<laughs> เอาคันนี้เปิดแล้วครับเปิดแล้ว
คันนี้เหรอ
อ่า
หนึ่งแสนเก้าพันบาท
หนึ่งแสนเก้าพันบาท
พอ
อ่าพอเลยนะ
ที่อื่นขายแสนสอง
อ่า
แสนเก้าพัน
อืมแสนเก้าพัน
คุยถูกใจเหลือแสนห้าพัน
อันนะ
นะ
เดียว
เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์หกสองแปดสามห้าสองเจ็ดสี่สอง
ไปแล้วนะสวัสดีครับ
<laughs>